พารวยสวัสดีพี่น้อง มาตามแนวทางลาวพัฒนาเลขมีที่มา วันจันทร์ที่สี่พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเมื่อวันศุกร์ลาวพัฒนาสามตัวบนก็ออกแปดหาร แปดหาหนึ่งล่างก็คือสามแปด เลขมีที่มาบ่เข่าพี่น้องหอดบ่ไก่ หกกับเจ็ดหอดบ่มีพี่น้อง จับคู่ก็มีเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเรียกออกหาหนึ่ง
กับเส้นแม่ซื้อครีมมาหมู่
เจ็ดสามหกสามก็มี เลขก็ออกสามแปดเนาะพี่น้องเนาะบางเนี่ย อันนี้บัตรคาม หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็มีบัตรบัตรคามหาหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้ก็หกสามเจ็ดสามบัตรไปบ่ฮอดถึงบัตรไปบ่ฮอด ไปบ่ถึง สามแปด ได้แต่แค่เสียว เลขมีที่มาเพราะเขาพี่น้องเอา มันก็เป็นทุกอาจารย์นั่นล่ะ ก็มีเขาไม่ลด เบิ่งน้ำกัน วันจันทร์ สี่สี่ พฤศจิกาหกเจ็ด
มีเวียกอิหยัง
เออ เลขมีที่มา วิ่งลูดบนล่าง หนึ่ง หนึ่งกับห้า เป็นเน้นที่หาได้พี่น้องเด้อ เด่นห้ารองหนึ่ง ส่วนจับคู่ ห้าสอง
ไปซื้อเงินยายแปรมาให้
ห้าสาม
ไปให้ยายแปร
เฮ้ยแม่ฝากซื้อของก่อนไหม
คือหยัง
แล้วเงินพันฉัน ฮะ อะไรนะไม่ได้ยิน
ค่า ค่าเค้ก
ห้าสี่
เค้กก็มี
เออลืมใช่
จะกินยังบ่เนี่ย
มันก็เอาแล้ว
ห้าสี่
ตักมาไหม
อ๋อ
ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า
เอา
หนึ่งสอง หนึ่งสาม
ไหน ไม่เอาเยอะ เอา
หนึ่งสี่ ว่าเพิ่นขามหนึ่งหา หนึ่งหาคือประมาณกันเนาะเพิ่นขาม หนึ่งหาคือประมาณกันเนาะ ขามหนึ่งหาเลย
แสบแผลมันสะเทือนเจ็บ
ตอนนี้นั่งอยู่
ไม่เห็นก็บอกว่าให้ยังทำ ว่ายังไงมันก็จะแผล
ส่วนเลขสามตัว ศูนย์ ห้า เจ็ด
อันนั้นกินไปว่ามันสิกิน
ศูนย์
เป็นไง
ก็มันเปื่อย
มันเปื่อยนะ
อืม
หนึ่ง เจ็ด มาหนึ่งหาละคิดมาหนึ่งเจ็ดมาหาหนึ่งหนึ่งหาละ ส่วนตัวเน้นเนาะพี่น้องตัวเน้นก็เน้นนี่แหละ สองคู่สองหางนี่แหละ ตัวเน้นตัวเด่นก็ได้ เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ เลขมีที่มาวันจันทร์ที่สี่พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด บนล่างนี่วิ่งหนึ่งกับหาเน้นหาล่องหนึ่ง ส่วนจับคู่หลักหาก็คือหาสองหาสามหาสี่ หาเจ็ดหาเก้า หลักหนึ่งนี่ก็มีอยู่สี่คู่ หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ขามหนึ่งหาแล้วพี่น้อง ขามหนึ่งหาหนึ่งหก ถ้าพี่น้องมักหนึ่งก็คือหลุดหนึ่งมักหาก็คือหลุดหา เพิ่นก็มาเน้นในหาเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด ส่วนเลขสามตัวเนี่ยก็คือศูนย์ หาเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ของเพิ่นเป็นหลักร้อยตัวนี้ ศูนย์ของเพิ่นเป็นหลักร้อยแล้วพี่น้องเด้อ เอามักตัวใดชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง ก่อนจะลงทุนเนาะพี่น้องเนาะมื้อแรกนี่แหละ คันบ่มักเข้ากับพาน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอาขอบบุญขอบคุณ เลขมีที่มาหลายๆครับผม มันมานั่งเฮงปังๆกันมื้อแรกนี่ สองทุ่มครึ่ง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม